วางพระแบบไหนอัปมงคลกับบ้านนะครับ บอกเลยว่าหลายคนทำพลาดเพราะเรื่องแค่นี้นะครับ ผมอาจารย์แบงค์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ทุบเน้นปรับฮวงจุ้ยตามธรรมชาติตามพลังงานของบ้านคุณนะครับ ฟังคลิปนี้ดีจะได้ไม่พลาดซื้อของมงคลโดยไม่จำเป็นอีกต่อไปนะฮะต้องบอกเลยว่าเรื่องของการวางพระเนี่ยหิ้งพระหรืออะไรต่างๆเนี่ยสำคัญมากๆเลย และหลายบ้านนะครับมักจะไม่ค่อยดูแลและละเลยในจุดง่ายๆแบบนี้ นั่นก็คือการวางพระพุทธรูปอยู่บนห้องน้ำหรืออยู่บนตู้ที่สั่นคลอน หรืออยู่ในจุดที่มันค่อนข้างว่าเปิดปิดบ่อยๆอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยดีนะครับเขาเรียกว่าไม่มั่นคงส่งเสริมให้พลังงานของประธานของบ้านเนี่ยไม่ส่งเสริมพลังงานที่ดีกับเรา เดี๋ยวสักพักเขากำลังจะให้พลังงานที่ดีกลับกลายเป็นสักพักก็สั่นดึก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 นึกออกไหมหรือวางในห้องน้ำเนี่ยส่งผลให้เรื่องของความอัปมงคลค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อโรคก็ดีนะฮะกลิ่นที่ไม่ดีนะฮะแน่นอนเราอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจอแต่สิ่งดีๆพลังงานดีๆเพราะฉะนั้นอย่าวางในจุดนั้นลองปรับดูนะครับแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นทันทีอย่างแน่นอนนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยปรับไม่ได้ทันทีทักหาผมได้เลยอาจารย์แบงค์พร้อมดูแลคุณครับ